สวัสดีครับผม มาอีกแล้วครับพี่น้องเอ้ย หลังจากมาใส่เบ็ดแล้ว บ่ใส่นี่นะครับ มีตั้งแต่ปลาค่อตัวน้อยๆ มื้อนี้เลยเปลี่ยนแผนใหม่ครับ ลองเบิ่งบั้งลันนะครับ บั้งลันมา 10 บั้ง มื้อนี้มา 10 บั้งพร้อมกับเหยื่อ เป็นไส้เดือนน้อยนะครับ ไส้เดือนน้อยมาสับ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  แล้วก็เอาดินน้ำลึกนะครับ เพิ่นว่าให้ใส่ดินน้ำลึก <coughs> มุดเอาดินน้ำลึกมาขยำใส่กันนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ มาขยำใส่กันครับ ไส้เดือนน้อย นี่ครับ นี่ครับ ประมาณนี้แหละครับ ครับ ดินน้ำลึกครับ เป็นดินไอ้น้ำสระนะครับ เป็นดินลึกๆ โกยเอามา เพิ่นว่ามันหอมเนาะครับ ก็เลยเอามาลองเบิ่งเนาะครับเนาะ สิได้โต มีโตมีแต้มบ่เนาะครับเนาะ มื้อนี้มา 10 หลัง 10 หลังก็สิใส่ในสระนี่ห้าหลังนะครับ ใส่ในสระนี่ครับ สระนี่ห้าหลัง แล้วก็สิลงท่งนาอีกห้าหลังเนาะครับผม เนี่ยครับ ใส่สระนี่ห้าหลัง แล้วสิลงท่งนาอีกห้าหลังเนาะครับ แล้วก็สิมาได้ลุ้นกันว่าสระกับท่งนานะครับ ตัวใดสิหมานกว่ากันนะครับผม มา 10 หลัง ครับ มา 10 หลัง ปั้นดิน ปั้นดินใส่ไส้เดือนนะครับ ไส้เดือนน้อย บ่มีไส้เดือนหยัง เอาไส้เดือนน้อยนะครับ ปั้นขยำใส่กันสิ ป้อนลงไปเลยครับผม เรียบร้อยครับ มาลองใส่เลยครับ ตรงนี้ หลังแรก ใส่มุมนี้เลยนะครับ ใส่มุมนี้เลยหลังแรก น้ำลึกตัวนี้ไหม หาไม้มาปักกันครับ มันต้องปักไม้ บ่ปักบ่ได้ บ่ปักไหลแท้ มีแต่ขี้หิน วางซื่อๆ บ่ได้ ปักพอมีช่องหายใจขึ้นนะครับเนาะ มานี่ครับ หลังแรก พกไปก่อน เรียบร้อยครับผม หลังแรกครับผม ไปเบิ่ง ขออนุญาตใส่ก่อนครับผม ขออนุญาตใส่ไปก่อนนะครับเนาะ ในอ่าวนี่ละห้าหลังครับผม เรียบร้อยแล้วครับผม โอ้ ลม เบิ่ง ฝนกำลังสิมามั้ง ฝนกำลังสิมาแล้วครับผม บัดนี้ก็ใส่ไว้เรียบร้อยแล้วครับ ใส่ไว้เรียบร้อยแล้ว เบิ่งมื้ออื่นเช้า มาลุ้นนำกันครับผม มาลุ้นมื้ออื่นเช้านำกัน ว่าสิได้โตได้แต้มบ่ ในหนองนี่ห้าหลัง แล้วก็ยาอยู่ในทุ่งนานี่อีกห้าหลังนะครับผม ลองๆ เฮ็ดหาเบิ่งนะครับ ว่าตัวใดที่มีโตมีแต้มกว่ากันนะครับ มาลุ้นกันมื้ออื่นเช้าครับผม สวัสดีกันยามมื้อเช้าเนาะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เฮาก็มายามบั้งลันกัน มาลุ้นเบิ่งว่าสิมีโตมีแต้มบ่เนาะครับพี่น้อง ตะเว็นกำลังโผล่แล้วครับ ตะเว็นกำลังสิโผล่แล้ว หาหม่องใส่ไว้นะครับ มา เอาขึ้นเบิ่งนำกันครับ บั้งแรกครับ บั้งแรกเบิ่ง มีอาการมีหยังบ่ หนักตึงเห็นบ่ เบาหวิว <laughs> เป้าสะอาด เป้าสะอาดครับผม บั้งแรก บั้งแรกบ่แหกหมานเลย บั้งแรกผ่าน สะอาดลิ้นนะครับ ไป เบิ่งบั้งต่อไปครับผม เบิ่งบั้งสองพี่น้อง โอ้ย คือบ่เนาะ อ้าย ติดขาดแล้วน้องนี่ คือบ่เนาะ ไปขี้ดินเลยเนาะ สิหนักๆ แน่ แต่บ่รู้ว่าสิแม่นก้อนเหยื่อ หรือสิแม่นตัวปลาไหลนะครับ เดี๋ยวค่อยไปเทลุ้นเบิ่งนำกันนะครับผม เบิ่งอันอยู่ในทุ่งนานำกันครับผม ว่ามีตัวมีแต้มบ่ในทุ่งนา โอ้ย น้ำก็ใสๆ ดอก เบาหวิว เบาหวิวครับ บั้งสะอาด บั้งสะอาดดีครับผม ไป ต่อไปครับผม เบิ่งหลังต่อไปอีกมั้ย หลังที่สาม โอ้ หลังที่สี่ไหม เบาหวิว เบาหวิวตามเคย โอ้ ขาดผิดขาดขนาดเลยน้อง เงียบ ไป เบิ่งไปอีกครับผม ทางนี้ทุ่งนาอีก เงียบ เบา เงียบอีกตามเคย ไป เบิ่งอีกครับผม ไปอีกเบิ่ง อยู่ในน้ำทุ่งนา ทุ่งนามันบ่คือเลยพี่น้องเอ้ย ใส่เบ็ดอะ สองคือ สองคือ เบาหวิว เบาหวิวอีกแล้ว พลาดนะครับ โอ้ย เบิ่งหลังนี่ครับ ปึ๊บ จึ๊บ โอ้ จักเป็นเบาหวิวนี่บ่คือเลย เบาอีกแล้ว ก็ขวบอะเนาะนี่เนาะ ผ่าน โอ้ มีแต่บั้งสะอาดเลยพี่น้องเอ้ย บั้งนี้อีก บั้งที่เก้า สะอาดลิ้น โอ้โห บ่คือดอกพี่น้องเอ้ย ไปครับ เบิ่ง เดี๋ยวหลังสุดท้ายไปลุ้นนำกันครับ หลังสุดท้ายก็ได้ลุ้นกันครับผม โอ้ย ดูเนาะ มันแน่ โอ้ เบาหวิวอีกคือเก่า ปลอดภัย แสดงว่าสานี่บ่มีหยัง ปลอดภัยครับผม ไปเทเบิ่งหลังที่หนักๆ เนาะครับเนาะ ไปเทเบิ่งว่ามันสิมีโตมีแต้มบ่เนาะครับเนาะ มาครับ บัดนี้มาเบิ่งบั้งที่ว่าสิมีตนมีโตเนาะครับ มันสิมีอีหลีบ่เนาะครับ มาลุ้นกันครับผม วับ ปึ้ม โอ้โห อุ้ย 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 มาแล้วครับผม นี่ <laughs> นี่ครับ แต้มแรก แต้มเดียว <laughs> ครับผม ได้ขั่วแล้วครับ แต้มหนึ่งได้ขั่วแล้ว นี่ ลุ้นอีก 10 บั้ง เกือบบ่ได้นะครับ ได้บั้งเดียว ได้ตัวหนึ่งนะครับ แต่ยังดีกว่าฟาวอยู่เนาะครับเนาะ ไป มาดิ ได้ขั่วแล้ว คลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพี่น้องเนาะ ก็ขอกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคือเก่านะครับ กับช่องน้อยๆ นี่เด้อครับเด้อ ขอฝากช่องไว้นำแน่ครับผม โอเคนะครับผม กลับบ้านไปหาขั่วได้แล้วครับ สวัสดีครับผม